ดูทีแล้วมาดู Turbo S สิ ดูมุม มุมหากิน เหมือนคนเรานะครับก็จะมีมุมหากิน นี่ โอ้โห ดูบั้นท้ายนะครับ ดูสะโพกเซ็กซี่มาก Hornstein Turbo S แรงที่สุดในรุ่น ไม่เคยรู้ว่า Porsche สีชมพูมันจะสวยได้ขนาดนี้ เดี๋ยวฟูจิพาไปดูดีกว่าว่าสีชมพูแต่ละรุ่นมันสวยยังไงบ้างไป นี่ก็คือ nine eleven แล้วก็ Boxster นะครับ โอ้โห เจ็ดหนึ่งแปด มีสีชมพูหลายคันมาก เพิ่งจะมารู้ว่ามันสวยมากๆเลย คิดว่าถ้าลงบนถนนมันจะต้องแตกต่างจากรถคันอื่นแน่ๆเลยนะครับ มาดูคันแรกดีกว่านี่ก็คือ Boxster Style Edition โอ้โห เป็นสติกเกอร์สีขาวนะครับ ล้อขาวสวยงามมากเนี่ยหลังคาสีดำภายในนะครับ เป็นสีขาวเหมือนกัน นี่พวงมาลัยพวงมาลัยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วย โอ้โห ออปชันน่าจะดีมากๆเลยนะครับ คันนี้ไฟเต็มนะครับ พี ดี แอล เอส โอ้โห plus สวยงามมาก นี่ก็คือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้พวงมาลัยคาร์บอนอ่าต้องมาแย่งกันอีกทีนะครับ นี่อีกคันนึงเป็น Targa อ๋อน่าจะเป็น Targa โฟร์ เอส นะครับ โอ้โห หลังคา เฮ้ย นี่ ทุกคนหลังคาสีน้ำตาล ภายในสีน้ำตาล โอ้โห brown and pink เป็น combo ที่สวยงามมากเลยนะครับคันนี้ โอ้โห น่ารักสุดๆ sport design นะครับ แล้วก็ไฟ พี ดี แอล เอส พาสุดยอด มาหันในคันนี้ นี่ก็ เฮ้ย นี่ก็เบาะสีน้ำตาลเหมือนกัน แล้วก็หลังคาสีน้ำตาลเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวหมุนดูซิ คันนี้คือ nine eleven Carrera อ่า นี่ไงเห็นเป็นสีน้ำตาลแล้ว โอ้ สวยงามมาก นี่พวงมาลัยคอนโซลเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะครับ คันนี้ออปชั่นมีลิฟต์หน้า แล้วก็มี sport exhaust ปลายสปอร์ตก็มีครบเลยนะครับคันนี้สุดยอดมากๆ นี่มาดูด้านหน้า Sport Design พี ดี แอล เอส Plus Cabriolet โอ้โห สวยงามน่ารักเหมาะกับพาแฟนไปเดทมากเลยนะครับ ขับไปเที่ยวหัวหินภูเก็ต ดูคันนี้ เฮ้ย คันนี้มันแปลกๆนะครับ คันนี้มีสปอยเลอร์อย่างนี้ แล้วก็ด้านข้างมันมี นี่มี air duct ก็คือมีช่องรับลมเข้าไปเป่าเครื่อง เพราะอะไรนะ เพราะมันคือรุ่น nine eleven Turbo S นั่นเองครับไอ้อุ้ยโอ้โห สุดยอดสวยงามสุดๆเลยนะครับ ดูท่ออ่า sport exhaust แน่นอนเป็นกลมๆอย่างนี้ ดูล้อครับ ล้อ center lock นี่สวยงามมากภายในโอ้โหขนลุกนี่ก็คือหนังแบบ semi aniline นะครับ ให้ดูใกล้ๆ แต่ไม่รู้ว่าอยากให้มันได้กลิ่นมากเลยครับ ความเรียบความหรูของหนังแล้วก็กลิ่นของหนังคือสุดยอดมาก นี่เหมือนในสเปคจะเขียนว่าคอนอยากน่าจะเป็นตัวที่เป็นลายหมากรุกตรงกลางนะครับ แต่ก็สวยงามมากเป็นภายในแบบ Heritage นี่ Heritage ก็ได้ Badge nine eleven ตรงนี้นะครับ อ่า ออปชันข้างในก็ลิฟต์และลิฟต์หน้าแล้วก็ Sport Exhaust สวยงามมาก Sport Chrono นี่ด้านในก็จะได้เป็นมีตัว ตัว Rev Up นะครับ ตัวเลขเป็นสีเขียวสวยงามมาก โอ้ย สีชมพูน่ารักเหลือเกิน เป็นไง นี่สวยงามมากครับ น่ารักมากจริงๆ นี่ดูมุมนี้ อ่ามาดูคันนี้ อันนี้อะไรวะ อันนี้ก็เป็น Targa อ่าสีชมพูหลังคา อันนี้เป็นหลังคาดำนะ แต่ว่าภายใน เฮ้ย ชมพูกับภายในสว่าง ออกครีมครีม เฮ้ย ผมว่า เฮ้ย combo แบบดูหรู luxury feel แบบ quiet luxury นะครับ แบบ Loro Piana ลงมาจากรถใส่รองเท้า Loro Piana โอ้โห สวยงามมากแบบ match สุดๆ old money มาก ๆ นะครับ combo นี้สวยงามมาก ๆ มาดูคันนี้เอ้ย คันนี้ภายในเป็นสีดำด้ายแดงเว้ย อ่าคาลิเปอร์สีแดง แสดงว่า อันนี้เป็น center lock ด้วย นี่เขียนว่า จี ที เอส อ่า จี ที เอส Targa หมายความว่าช่วงล่างดีขึ้นแน่นอน แล้วก็เครื่องยนต์ที่แรงขึ้นนะครับ สวยงามมากๆ ออปชันก็ครบนะเนี่ย โห ไฟ นี่ sport design belt แดง อันนี้ก็เท่ๆหน่อยนะ ผู้ชายขับดี คันสุดท้ายนี่อะไรเนี่ย คันสุดท้ายโอ้เป็นคูเป้ปกติ หลังคาดำแสดงว่ามีซันรูฟนี่ เอ้ย นี่หูเป็นสีนี้ แตกต่างแปลว่า มันก็คือ Carrera อะไร Carrera อะไร Carrera ไนน์ อีเลฟเว่น Carrera T อ่า นี่ล้อเป็นสีเดียวกันนะครับ ไม่มีอะไรเด้งมาก็เป็น combo ที่รักษาเฉดสีได้ดีนะครับ นี่ดูภายในอ่าภายในเป็น stitching สีเทา น่าจะชื่อสี crayon สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ โอ้โหกระจกหลังมีเข้มๆแปลว่าเป็น privacy glass สวยงามมาก ไฟท้ายคันนี้ นี่เขียน เก้าหนึ่งหนึ่ง nine ไนน์ อีเลฟเว่น Carrera T ไฟเป็นสีดำ สีเทาๆนะครับ Sport Exhaust มาแน่นอนนี่ โอ้โห สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ทุกอย่างดำหมด ชมพูตัดดำเป็น combo เนี่ย โอ้โห ผมชอบมุมนี้มาก รถที่มองมุมนี้นี่คือเซ็กซี่แล้วสวยงามมาก ดู horn sign horn sign ก็คือซุ้มหลังนะครับสวยมากนะ เดี๋ยวของดูดูของแต่ละคันสิ เมื่อกี้ดู T แล้วใช่ไหม ดู T แล้วมาดู Turbo S สิ ดูมุม มุมหากิน เหมือนคนเรานะครับก็จะมีมุมหากิน นี่ โอ้โห ดูบั้นท้ายนะครับ ดูสะโพกเซ็กซี่มาก horn sign Turbo S แรงที่สุดในรุ่น โอ้โห สวยงามมากเนี่ย คิดสภาพ มีคนขับตามหลังนะครับ แล้วเราเปิดประทุนอยู่ภูเก็ตหัวหิน อ้าวสุดยอด อ่ะ มาดู Cabriolet ธรรมดา อืม โอ้โห มุมนี้ สวยเซ็กซี่สุดๆเลยนะครับอ่ะคันนี้ไฟข้างหลังก็จะมีสีแดงตัดนะ ก็จะให้คนละ feel กับทีคันหน้า มาดูน้องเล็กเดี๋ยวน้องเล็กเสียใจ ดูมุมของน้องเล็กหน่อย อ่ะ มุมน้องเล็ก อ่าโห สวย สวย เอาละ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับ Subscribe กดไลค์ให้คลิปของฟูจิหน่อยละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าชอบคันไหนและชอบสเปคไหนบ้าง แล้วก็จริงๆอยากรู้ว่าสเปคในดวงใจของเพื่อนๆแต่ละคน คือสเปคอะไรนะครับ อันนี้ก็ได้เห็นสีชมพูอยู่ด้วยกันก็รู้สึกเท่มาก ถ้าไปอยู่บนถนนมันน่าจะเด่นมากเลยนะครับ ที่โชว์รูม B Autohaus ก็มีมากกว่าสีชมพูนะ มีสีเหลือง Racing Yellow Ice Gray สีเทาก็มี อันนี้ Arctic Grey อ่า เนี่ย อันนี้ Cayman เจ็ดหนึ่งแปด แบบ coupe นะครับ อันนี้ Boxster Carrera ดูวิวด้านนอกของโชว์รูม สวยงามมาก Mustang ก็มีนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ว่าเมื่อ Carrera หรือ Porsche เป็นสีชมพูแล้วมันสวยได้ขนาดไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูว่าใครชอบไม่ชอบนะครับ ก็จริงๆมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเบื่อสีสันทั่วไปและสีชมพูผู้ชายก็ขับได้นะ ชิวๆเนาะสวยงามมาก เอาละก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบก็คอมเมนต์กันมาได้ชอบจุดไหนยังไง หรืออยากดูรุ่นอื่นๆในโชว์รูม B Autohaus ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หรือว่า ไลน์ หาฟูจิหรือโทรหาฟูจิได้เลยใน description ด้านล่างนะครับอ่านี่พี่ชาร์ปนะครับ เซลล์สุดโหดของเรานะครับ เก่งมากๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วหวังกันว่าจะคอมเมนต์กันว่าอยากดูอะไรต่อในโชว์รูม B Autohaus นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ